ให้ บัตรเงินสดนะครับที่ท่านที่มาซื้อรถและจัดไฟแนนซ์กับไมโครลิสซิ่งนะฮะผมมอบให้รางวัลละ 5,000 บาทนะครับแล้วก็เป็นมูลค่า5รางวัลนะครับมูลค่า 25,000 บาทนะครับท่านใดที่มาซื้อรถจากพี่มณฑลแล้วก็ บอกว่าจัดไฟแนนซ์กับไมโครลิสซิ่งเนี่ยเรา ให้รางวัลส่วนลดเงินสด 5,000 บาทนะครับก็ติดต่อที่พี่มณฑลได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณอภิเดชผิวผ่อง
อ๋อ พี่เดชผิวผ่องนะครับได้บัตรเติมน้ำมัน 10,000 บาทนะครับโอ้โหเสียดายมาก พี่อะไรครับผมโทรจาก MT เจริญยนต์ครับตอนนี้กำลังลุ้นรางวัลกันอยู่ครับพอดีพี่ได้รางวัลแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรพี่ชื่ออะไรครับ
ลุงโลด
ดังๆนะครับลุงโลดพี่ซื้อรถจาก MT เจริญยนต์ไปใช่ไหมครับ
รถอะไรครับรถอะไรครับ
รถอะไรครับ พี่จะเป็นผู้โชคดีได้รับรถ MG5 หนึ่งคันนะครับวันนี้เราจับรางวัลกันนะดูนะไลฟ์สดเลย